ชื่อร้านข้าวมันไก่ดำไก่บ้านซิ่วลั้งค่ะ เป็นไก่ไทยไก่บ้านนะคะ
เปิดมานานหรือยัง
ตั้งแต่รุ่นอาม่าน่าจะ 60 ปีได้แล้วนะคะ
60 ปีที่แล้ว
ค่ะ
โอ้นานมาก
อาม่าอายุเป็น100 ปีแล้วล่ะ เมื่อก่อนอาม่าจะขายอยู่ตลาดวรจักรหลังจากนั้นเราก็ขยายมาที่สวนลุมศรีไทยโดมตรงเนี้ยค่ะ สูตรของอาม่าเองเลยค่ะ เป็นสูตรไหหลำค่ะ สูตรข้าวมันไก่ไหหลำอาม่าเป็นคนไหหลำเอาสูตรไหหลำมาแล้วก็ปรับปรุงกับสูตรของคนไทยด้วยผสมผสานกันค่ะอาม่าปรับปรุงมาเรื่อยๆอาม่าก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารแล้วก็ชอบชิมอาหารลูกหลานก็ช่วยกันดูแลมาหม่อมตนาสีมาชิมแล้วก็ได้ป้ายเป็นเชลล์ชวนชิมแล้วหลังจากนั้นเขาก็ฮับพวกร้านอาหารที่เป็นเชลล์ชวนชิมด้วยกันอ่ะขึ้นไปเปิดที่สวนอาหาร MBK น่าจะเป็นสวนอาหารแห่งแรกที่ขึ้นห้างเนี่ย